โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวถังครับที่มีชื่อว่า Defender Mark วัน หรือ Defender Mk วัน ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเรียกกันว่า Def Mark หนึ่ง นะครับ Def Mark วัน เนาะมันเรียกง่ายดี ซึ่งเจ้ารถถังคันนี้ก็เป็นหนึ่งในรถถังตระกูล Defender นะครับ สุดเท่และคันนี้เป็นคันที่เก่งที่สุดในตระกูล Defender แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้มีเพิ่มมานะ คันนี้ก็ได้ต้นแบบมาจาก Centurion นะครับ Mark วัน ในสายวิจัยสหราชอาณาจักร แต่เมื่อคุณมาอยู่ในซีรีส์ของ Defender คุณจะกลายเป็น Autoload ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ได้พลังมาแบบเต็มๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งและขี้โกงมากๆ แต่เจ้าตัวนี้นะครับก็ยังมีจุดอ่อนที่ยังยิงเข้าได้นะครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่า โอ พี จ๋าจ๋า โอ พี จัดๆเนี่ย ตัวนี้มันจะโกงจนแบบ ไม่สามารถต่อกรได้เลยใช่ไหม ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ก็ยังมีวิธีการต่อกรอีกมากมาย ซึ่งณตอนนี้นะครับ Defender Mark วัน ก็จะเป็น Premium Medium Tank Tier แปด ของสหราชอาณาจักร ก็จะมีความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ กรอบป้อมปืน สองห้าสี่ เก้าสิบ เก้าสิบ กรอบตัวถัง เจ็ดสิบหก ห้าสิบสอง สี่สิบ กรอบป้อมปืนด้านหน้าถือว่าหนามากๆนะครับ หนาจัดๆเลย แต่เกราะส่วนอื่นๆก็บางเหมือนเดิมนะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เลยเน้นเล่นป้อมเป็นหลักนะครับ เหมือน Centurion เป๊ะๆเลยนะ ก็จะติดปืนเป็นที่ ยี่สิบ พี ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นปืนระบบ autoload นะ ใส่เป็น magazine magazine ละสี่นัดนะครับ โหลดเข้าปืนที่ สอง วิ แล้วก็โหลดซองกระสุนมาอยู่ที่ สิบหกจุดสามศูนย์ เวลาเล็งอยู่ที่ สองจุดหก กระจายที่ ศูนย์จุดสามศูนย์แปด ดี พี เอ็ม อยู่ที่ สองพันสี่สิบห้า ถือว่าเป็นปืนที่บอกว่าดีไหมต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ คุณสามารถจ่าย damage ได้ประมาณ ห ถึง แปดร้อย ได้ภายใน หก วินาทีนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วนะ มุมการหันปืนนะครับ มุมเงย สิบแปด มุมกดลบสิบ ก็สามารถเล่นเนินได้แบบสบายๆ แต่ก็มีปัญหาหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปขึ้นเนินสูง เขาจะยิงตัวถังคุณได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าพยายามโผล่ขึ้นไปเยอะเกิน พยายามดูไว้ก่อนนะ ห้ามโผล่เยอะเกิน เพราะว่าโผล่เยอะมันยิงตัวถังเราเจ็บ นะ บางทียิงป้อมมันยังชิ่งลงตัวถังเลยนะครับ ก็ระวังให้ดีแล้วกันนะ ความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า สี่สิบหก ถอยหลัง ยี่สิบ เฉลี่ย สี่สิบ ความเร็วก็ดีนะครับ ตามสไตล์ Centurion อัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ หกสิบจุดหกสาม ไม่ได้ดี แล้วก็ไม่ได้แย่ รวมกับหมุนป้อมปืนที่ สี่สิบสาม นะครับ ก็รวมกันเป็นร้อยกว่านะครับ ร้อยสาม ร้อยสี่ ก็โอเคพอใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับ medium แบบนี้อยู่แล้วนะ เรามาดูกันนะครับ สำหรับโมเดล Texture ของ Defender Mark วัน นะครับ โมเดลจริงๆของมันก็คือ Centurion นะครับ Mark หนึ่ง ก็ได้โมเดลมาเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องพลังงานอยู่ข้างหลัง ซึ่งก็บอกไว้ทุกครั้งนะครับ สำหรับรถถังที่อยู่ในตระกูลของ Defender นะครับ มันเป็นรถพลังงานไฟฟ้าไม่ได้เป็นพลังงานอย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่พลังงานน้ำมันนะนะ เพราะฉะนั้นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ของเครื่องยนต์จะไม่ใช่เสียงแบบปกตินะครับ จะเป็นเสียงแบบจือๆจือๆนิดหน่อยนะ เหมือนมีไฟฟ้า ซึ่งก็ดีไซน์ก็คงไม่ต้องมีต้องพูดเยอะเนาะ แค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ ก็เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองนะครับ ก็สวยดีตามสไตล์ Defender เลยล่ะ ซึ่งจุดที่เรายิงเข้าได้นะครับ ก็คือตัวถังทั้งหมดนะครับ สามารถเจาะเข้าได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ก็ เอช อี ก็อาจจะมีหวังผลได้เล็กน้อยนะครับ ถ้าเจาะสูงๆก็ยิ่งหวังผลได้มากเลย แล้วมาดูที่เกาะป้อมนะครับ เกาะป้อมเนี่ยมันหนา สองห้าสี่ ก็จริงนะครับ แต่จุดที่สามารถยิงเข้าได้เนี่ยก็จะเป็นหม้อผู้การนะครับ จะเป็นจุดที่ยิงได้ง่ายที่สุดนะ เมื่อ Centurion หันหน้านะครับ สามารถยิงเข้าได้จังๆเลย นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะยิงไม่เข้าแล้วก็เด้งอยู่บ้างนะครับ ก็ แล้วแต่ฝีมือแล้วกันนะ ส่วนป้อมด้านข้างก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ สามารถยิงเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ระวังอย่างหนึ่งคือมันมี Space Armor คอยป้องเอาไว้นะครับ อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ครึ่งป้อม เพราะฉะนั้นก็เน้นยิงด้านหลังซะนะครับ ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยิงด้านหลังจะดีกว่านะครับ อย่าไปยิงด้านหน้าเลย เพราะว่าถ้ายิงด้านหน้ามีโอกาสอาจจะเด้งได้แล้วพวกนี้นะครับ ไม่รับประกันนะ ยุทธปัจจัยนะครับ ก็จะมีเร่งเครื่องก็เร่งเครื่องไปนะครับ ยุทธภัณฑ์ก็จะเป็นพลถัง สิบสาม เร่งเครื่อง สิบ นะครับ ส่วนกระสุนก็จะมี เอ พี เอ พี ซี อาร์ แล้วก็ เอช อี แบ่งเป็น สี่ นัดนะครับ ก็จะเป็น สามสิบหก ยี่สิบ แล้วก็ แปด ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็ใส่ตามนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสะดวกนะ ก็จะเป็นเสริมเจาะระบบป้องกัน มองไกล เล็งไว เพิ่มเลือด เพิ่มความเร็ว ปรับเสถียรแนวตั้ง กล่องเครื่องมือ แล้วก็ระบบส่งยุทธปัจจัยโอเคนะครับ สำหรับ Defender Mark วัน นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมดต่างๆเลยดีกว่าครับ Let's go โอ้ย สองบูท ฮะ <coughs> คืออะไรอะน่ะสองบูทคืออะไรครับพี่ เอิ่ม แล้วเรียบร้อยลายลายมีเดียม ลายมีเดียมเมสโบรเกน เฮ้ย แต่ศัตรูก็ไม่ เออแปลกแปลกแปลกๆ คืออยากเล่นลายมีเดียมก็อยากนะ แต่ก็ไม่อยากไปเสี่ยงกับอะไรแบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้น ขออนุญาต sniper ครับ บอกว่ามันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ แต่บอกว่าสมควรไหม ไม่ อาจจะมาขนาดนี้ก็ขอลาการละอ้าว อ้าว เอา เอช อี กลับมาเลย โว้ว อะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้หลังบ้านมีประเด็น ต้องไปเล่นหลังบ้านแล้วกัน เอาไหมเฮรา อุ้ยโห ที เอส ไฟ แป๊บ เล่นแบบมีวุฒิภาวะหน่อย ไม่ใช่วิ่งไปโยโย่ สักที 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 <laughs> อ่ะ นี่แหละความสนุกของเดฟมาร์ควัน ก็คือมันยิงได้ฟินมากนะครับ และยิ่งใส่เล็งไวมาสองชิ้นเนี่ย มันก็คือ ปุ๊ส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 เลย ก็คือปืนมันจะขยายแค่แบบนิดเดียวอะครับ เป้ามันจะบานนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่กระสุนมันหลบเข้าปืนแล้ว มันก็จะสบายมากขึ้นกว่าเดิม อ้าว ขออนุญาตหล่อยาวๆ โหลดแม็กเลย ซึ่งเผื่อใครยังไม่รู้วิธีการโหลดแม็กเนาะ แล้วมาเจอคลิปนี้นะครับ มานั่งดูใน พี ซี นะครับ กดตัว C นะครับ แต่เราจะไปตั้งคีย์บายตัวไหนก็ได้ ส่วนในมือถือกดแถบกระสุนขึ้นมาแล้วกดที่กระสุนชนิดเดิมนะครับ เดี๋ยวมันก็จะบรรจุให้ใหม่นะ เผื่อใครยังไม่รู้ แต่จริงๆผมว่าพวกคุณน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละครับ นะ แต่ถ้าไม่รู้ก็รู้ไว้ก็ดี
Enemy armor is hit! Penetration!
เอ้ย
Track hit!
ถอยนัดนึงถอยนัดนึง
Damaged them!
เอ้ย
Penetration!
เกลี้ยงละถอย หมดก็ถอย ข้อเสียคือ action ตลอดไม่ได้ ต้องรอเวลานิดหน่อยนะครับ
We've lost a track!
คุ้มไหมเนี่ย
We're stuck here!
ลองดูว่าจะตายก่อนไหม
Enemy armor is
Damage
Enemy armor
Enemy Armor Hit สวย ง่ายๆนะครับ Def Mark วัน เล่นง่ายมาก สองพันแปด ตาแรกก็ สองพันแปด ละ สบาย ยังไม่ได้วอร์มเลยเนี่ย ตาแรกของวัน ได้ตังมา แปดหมื่น ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับ แปดหมื่น เล่นดีๆหน่อยก็ ถ้าได้เหรียญหนึ่งเหรียญสองเนี่ยก็ก็พอรวยนะครับ เพราะตัวเล่นเงินมันได้หมื่นเดียวอะไรพวกนี้ ถ้าตัดแบบพวกยุทธปัจจัยยุทโธภัณฑ์ไปอีกนะครับ ตัดยุทโธภัณฑ์ก็พอยุทธปัจจัยเอาไว้ใช้ หักอีกลบหมื่นหนึ่งก็รวยนะครับ เป็นแสน เล่นดีๆหน่อยก็เป็นแสนแล้วนะ อ้าว B cap โอ้โห มหาศาล โอ้ เกมเกมกระตุก
Enemy armor is damaged. Enemy is hit.
อ่า มีใครจะมาสับเปลี่ยนไหมพี่ เกมกระตุก อุ้ย อะไรอะ เออ ลงล่างไม่ได้นะ เราลงล่างเองเจ็บนั่นน่ะ ลืมไป จะลง จะลงข้างล่างแล้ว แต่ลืมว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่างแต่แรก
We've damaged them.
<coughs>
Enemy armor is hit.
แล้วก็ยิงฟรี e-sport โอเค เดี๋ยวอยู่แถวนี้แล้วกัน ไม่ต้องไปไหนหรอก เกมนี้แคมป์นุนรัวๆสบาย นี่ไง เดี๋ยวก็มีเหยื่อมาเสิร์ฟให้เราเองแหละ สบายสบาย ยืนกินลมชมวิวแถวนี้ก็ได้ วิวก็สวยงาม น่าอยู่ตรงหินนั้น โอ้โห สะบัดเป็นเคาน์เตอร์เลยเมื่อกี้ <laughs> งงจริงๆ จะสะบัดทำไม <laughs> หมด หมดแล้ว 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 โอ้ E E สิบอัพเต็มนะเนี่ย เลือดพันหกอ่ะ อัพแบบเต็ม เต็มหมดเลยอ่ะ แต่เล่นผิดที่ไปหน่อย
Enemy armor is damaged.
ไม่ชี้ไม่ได้
Enemy is hit.
ไม่ใช่เรื่องปก ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ อีเวนยิงได้ปกตินั่นแหละ แค่ว่ายิง เอ พี ได้ครบทุกนัดก็ชิลแล้ว ยืนชงกาแฟได้เลย เอ้ย โอ้โห ฝากด้วยนะตรงนั้นอะ เราเน้นตัวเลือดเยอะดีกว่า ไม่ต้องคลิกขวาเล็งก็ยิงได้อยู่ เออ เอาดิ โอ้สามพันสี่ ได้เหรียญ High Caliber มาด้วย เมื่อได้เหรียญ High Caliber ก็จะยิ่งรวยขึ้นอีกนะครับ เพราะว่า High Caliber มัน มันให้เยอะนะ เออ เพราะฉะนั้นการหาตังค์ด้วยเหรียญ High Caliber ก็ไม่ใช่เรื่องแย่เท่าไหร่ ก็รวยได้อยู่ นะเราดูตานี้กันว่าจะไหวไหม อัดมาหลายตานะครับ ดีเล่นดีทุกตา แต่ที่ไม่ดีก็คือมันมีผิดแผนเยอะนะ ก็เลยแบบยิงดีก็จริงแต่ผิดแผนเยอะ <laughs> ก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ก็เลยไม่เอามานะ จะมาช่วยไหม เพราะว่าหินตรงนี้อันตรายมาก ถ้าหินตรงนี้ไม่มีใครค้ำนะครับ ตายได้เลยนะตรงนี้เนี่ย อันตราย
We damaged them.
ตัดขา
Penetration!
ตัด ขา
Enemy armor is hit!
ตัดขาบอกไว้ก่อน
Enemy is hit!
ไม่ใช่เบาหวานก็ทำได้เหมือนกัน <coughs> อุ้ย ไปเลย Challenger นัดเดียวกับบ้าน ของแท้ นั่นแหละความประมาท
Enemy armor is damaged! Enemy is hit! We dinged them!
โอ้โห มาแล้วพ่อมา
Enemy armor is hit!
โอ้โห อย่างห้าว อันนี้ตรงนี้หนัก <coughs> ตรงนี้มันต้องมีคนมาช่วยเยอะๆกว่านี้ใช่ไหมใช่ปะพอมาแค่เนี้ย ตรงเนี้ยจะโดนไดพอเราโดนไดอะตรงเราก็จะไม่รอดละ <laughs> จะโดนกระทืบ เฮ้ย
Enemy armor is damaged!
ช่วยก่อนหนีไปไหนวะเนี่ย
We damaged them!
โอ้โห มาทั้งพ่อมาทั้งแม่อืมต้องรีบออกจากตรงนี้ทำยังไงก็ได้
Penetration!
ห้ามตาย อย่าเพิ่งตาย อยู่ด้วยกันก่อน Oh no ไม่รู้ครับ จุก
Enemy is hit!
ทำให้ให้ดีที่สุดแล้ว
Enemy armor is damaged! Enemy armor is hit! We damaged them!
ก็วิ่งวนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไร <coughs> โอเคก็แค่จ่าย damage ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดมาก ยิงไปเถอะ เจาะไม่ดีก็ใช้ลูกทอง
Penetration! Got him!
Let's go my boys
We damaged them!
อุ๊ยโหอันนี้อันนี้พลาดอันนี้พลาดอันนี้พลาดให้ เอ สามไป พลาดไปละอิชสักที เอ สาม อย่าให้รอนาน <laughs> เอ สาม ยิงไม่ได้หรอ อ่ะ ก็ใช้ได้ มันๆไป เสียดายพลาดนัดสุดท้าย แล้วก็ ไอ เอส สาม รอนานมากกว่าจะได้ยิง แล้วก็ยิงไม่เข้าด้วย ก็โอเคนะครับสำหรับ Defender Mark วัน นะ เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งและก็เทพที่สุดในบรรดา Defender แล้ว ถ้าเราไม่ไปเทียบกับ ที เอส แอล นะ ซึ่ง ที เอส แอล เนี่ยผมก็พูดไปแล้วนะว่าข้อเสียมันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วมันเหมาะกับอะไรบ้าง ซึ่งในณปัจจุบันเนี่ย ที เอส แอล มันก็ยังพอเล่นได้นะครับ แต่ก็เหมือนว่าจะโดนจับทางง่ายขึ้นเยอะนะครับ มากกว่า Defender Mark วัน ซะอีกเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ว่าตระกูล Defender มันกลับมาขายเนี่ย คุณควรจะซื้อคันไหนนะครับ ก็ควรจะซื้อคันนี้เป็นคันแรก และที่สำคัญคืออาจจะเป็นคันเดียวที่คุณต้องซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีคันไหนที่มัน ดีเทียบเท่ากับเจ้าคันนี้แล้วนะครับในตระกูลมันเนาะไม่ได้ ที เอส แอล ที่มาใหม่เนี่ยผมคิดว่าคันนี้เล่นง่ายกว่ามากๆเลยนะครับประสิทธิภาพสูงกว่าเยอะเลยนะโอเคนะครับก็สำหรับ Defender Mark วัน นะครับก็จะเพียงพอไว้ที่นี้นะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ